สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาสู่ channel ของแม่หมอไนท์อาจารย์ไนท์พลังมูนะคะ เราจะมามูกันให้สุดพลังกันไปเลย สำหรับในคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงของชาวราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดวงชะตาในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไร เงินงานความรักโดยใช้ไพ่ในการทำนายดวง ก็มาดูกันนะว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดลัคนาเมถุนนั่นเอง ใครที่สนใจจะดูดวงกับแม่หมอไนท์เป็นการส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาทางแชท Facebook นะคะ เพจ Facebook ได้ หรือว่าจะมามูบูชาของ หรือว่าของขลังหรืออะไรเนี่ย ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ รับชมกันได้เนาะสำหรับในคลิปนี้ เริ่มต้นคลิปเลย เราก็จะมาพูดถึงดวงโดยรวม ชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคม เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกมาได้ไพ่พระวิษณุ นักปราชญ์ เรียกได้ว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ใครที่ทำงานที่บ้านก็มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายบ้านช่องที่ตนเองมีอยู่ณตอนนี้ มีโอกาสในการที่จะซื้อมาขายไปหรือทำอะไรเนี่ยโปรเจกต์อะไรเนี่ยอยู่ที่บ้านทำงานที่บ้านนั่นเอง ให้ระมัดระวังเรื่องของกระดูกสันหลัง ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่านั่งท่าเดิมนานๆ หรือบางคนเนี่ยทำงานทำงานจนไม่ได้ใส่ใจสุขภาพของตัวเอง คิดว่ามันไม่เป็นไรหรอก ปวดนิดปวดหน่อยไม่เป็นไร ทำมาจนชินละ อย่าชะล่าใจนะ ราศีเมถุน มีโปรเจกต์ ในหัวมีโปรเจกต์เยอะมากในช่วงนี้ อยากจะทำนู่นทำนี่ อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ตัวคุณมักจะได้โชคลาภ อะไรที่มันจะโชคดีเนี่ย มันจะอยู่ในบ้านของคุณนั่นเอง ลองดูดีๆ เจ้าที่บ้านดี บ้านเนี่ยดี ไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดใดก็แล้วแต่ ให้ลองไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตัวคุณแต่งตัวดี ใส่ใจกับสุขภาพ หมายถึงว่าหน้าตา หน้าผม ชุดเสื้อผ้านะคะ แต่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้ดูแลทั้งข้างในและข้างนอกจะดีที่สุด เรื่องของการงาน เรื่องการงานถือว่าชิลๆสบายๆ ถือว่าอยู่ในช่วงวโรกาสที่ เออ หลังจากเหนื่อย เหน็ด เหน็ดเหนื่อยจากภาระที่ได้รับการ ไหว้วาน ต้องดูแลสิ่งต่างๆ ต้องดูแลลูกน้อง ต้องดูแลผู้คนมากมาย ชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์ว่าจะโชคดีจะสบายขึ้นนะคะ มีคนมาช่วยงานแบ่งเบาภาระหรืองานเหล่านั้น กำลังจะเสร็จสิ้น งานเหล่านั้นกำลังจะเสร็จสมบูรณ์นั่นเอง ยังแต่ยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวคุณ เพราะตัวคุณคิดว่า เฮ้ย มันสบายขึ้นก็จริง แต่มันยังไม่ได้สู่จุด ที่ที่จะเรียกได้ว่า คุณต้องการหรือคุณปรารถนา มันยังมีสิ่งที่ค้างคาใจ สิ่งที่ค้างคาในจิตใจของตัวคุณนั่นเอง มีอะไรที่อยากได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตามเป้านะคะสำหรับงาน แต่สบายขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ เนาะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวคุณทำนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เลิศที่สุด สุดยอดที่สุด เหนือที่สุด สุด สุดของคนเลย ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างใหญ่พอควรกับงาน แต่ว่าสำเร็จไหมในเดือนสิงหาคม ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังจะดีที่สุด ทำทุกอย่างอย่างรัดกุม คิดก่อนทำ ทำดีที่สุดนะคะ แม่หมอขอเตือน ระมัดระวังเอาไว้ ถ้าสำเร็จถ้าได้สุดยอดเลย ได้ในสิ่งที่คนอื่นไม่มี เป็นในสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถเป็นเหมือนคุณได้ คุณจะเป็นสุดยอด the best เลยทีเดียว เรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินนะคะ ตัวคุณเองต้องดูแลคนที่รัก ตัวคุณรักใคร คุณก็จะดูแลคนคนนั้น ดูแลครอบครัว ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ พ่อแง่แม่งอนอยู่ คุณแฟนก็จะมาง้อ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็ต้องง้อแฟนคุณนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เรียกได้ว่าการเงินดีขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา ได้ซื้อของที่ตัวเองต้องการ ได้ซื้อของที่ตนเองพอพึงพอใจ ในเรื่องของการเงินเนี่ย ทั้งคู่ ถ้าใครมีคู่แล้ว คนรักคุณก็จะได้ความร่วมมือกับคนรัก หรือถ้าคุณยังไม่มีใครคุณจะได้ความร่วมมือจาก partner อย่างดีมากๆเลย partner คุณจะดีมากนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ตัวคุณเรื่องของการเงินเนี่ย ค่อนข้างที่ไม่อยากใช้จ่ายเท่าไหร่หรอก เพราะว่า อยากเก็บไว้อะ ยังอยากอยากเก็บไว้อะเงินไม่อยากให้ไปไหนเลยนะคะ ในภาพเป็นพรานบุญจับนางมโนรา เปรียบเทียบกับเรื่องของการเงินที่คุณอยากจะเก็บหอมรอมริบเอาไว้ แต่มันทำไม่ได้อะ สรุปว่ามันก็ต้องเสีย มันก็ต้องลงทุน เอาเงินไปลงทุน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีมีโอกาสรับรายรายรับมาจากคนหุ้นส่วนเพื่อนอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านธุรกิจหรือมาจากคนที่คุณรักนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเงินแม่หมอไนท์เลยบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อาจจะไม่พึงพอใจอะไรหลายๆเรื่อง แต่ก็ดีกว่าเดือนที่ผ่านๆมาเรื่องของการเงิน มาเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ คนที่ยังโสดอยู่นะคะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณใครที่เล่นพวกแอป พวกแอปพลิเคชันหาคู่ คุณมีโอกาสที่จะได้คู่จากต่างชาติต่างประเทศต่างภาษา คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคู่บุญคู่บารมีของตัวคุณเอง มาคอยให้การ support มาคอยให้การช่วยเหลือ เพราะว่าคู่ที่จะได้เจอเนี่ยจะไม่ได้ใช่คู่แท้ คู่แท้ก็หมายถึงคนที่ทำบุญทำกรรมทำบาปร่วมกันมา มีทั้งทุกข์ทั้งสุข แต่คนที่จะมา support คู่บุญคู่ support นะจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่า เรียกได้ว่าช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันคู่จะมีโอกาส ใครที่ไปสถานที่ราชการ ใครที่ไปสถานที่ที่เกี่ยวข้อง มีพยาครุฑไม่ว่าจะธนาคารหรืออะไรเนี่ย มีโอกาสในการเจอคู่ในเดือนสิงหาคมนี้อย่างมากเลยทีเดียว หรือบางคนเนี่ยไปไหว้พระขอพรนี่ขอท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาเลยนะคะไพ่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา มีโอกาสในการเป็นปึกแผ่นมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้เจอคนรูปงาม เจอคนที่มีฐานะดี เจอคนที่ใจบุญสุนทานด้วยเช่นเดียวกัน และคนนั้นเป็นคนฉลาดมากๆ ที่จะเข้ามาหาคุณ เขาจะเป็นคนที่เข้าใจ เขาจะเป็นคนที่ไม่ต้องทำอะไรมาก ยืนเฉยๆ ก็ดูมีออร่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ ไม่ได้บอกว่าหล่อนะ แต่เป็นคนที่ดูดี handsome เลยทีเดียว ก็ลองดูนะ สเปคใครสเปคมัน แต่บอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาหาชาวราศีเมถุนเนี่ย ดูดีหล่อฉลาดนั่นเอง อหล่อในแบบของคุณน่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าถ้ามันไม่ถูกสเปคคุณเนี่ย คุณอาจจะบอกว่ามันหล่อตรงไหนอะคะหมอ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ในการจะพบคู่ในการที่จะเจอคู่ครองชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหา เอาล่ะคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเป็นอย่างไร คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ได้ไพ่พระเกตขึ้นมา คนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ช่วงนี้จะได้ไปทำบุญไหว้พระขอพรไปไหนมาไหนด้วยกัน หลังจากที่ทะเลาะกันมานมนานกาเล เออ ช่วงนี้มันดีขึ้นนะ ช่วงนี้มัน happy ขึ้น ช่วงนี้มันตามใจเรามากยิ่งขึ้น แล้วตัวคุณไม่ค่อยอยู่บ้านอ่ะ ตัวคุณมักจะต้องเดินทางออกไปนู่นมานี่ไปไหนมาไหน ช่วงนี้เขาก็โอเคไปด้วยกัน support กันนะคะ แล้วตัวคุณมีมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูงด้วย เออ ไม่พอใจอะไรก็น้องแนงน้องแนงนะคะ บ่นนู่นบ่นนี่ ถ้าได้ขนมขนมหรือพาไปกินข้าวก็จะหายเลยทีเดียว หายเป็นปลิดทิ้งเลย ช่วงนี้ก็มองแต่เรื่องของเงินแหละ เออ การเงิน มีเงินเข้ามาไหม จะทำยังไงให้ได้เงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากสิ่งที่มีอยู่ มีโอกาสมีบุตรนะ ถ้าปล่อยก็คือมีโอกาสมีบุตรเลย ส่วนคนรักของคุณเนี่ย เรียกได้ว่าจ้องมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือบางทีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยอึดถึกทน ระมัดระวัง คู่ครองของชาวเมถุนเนี่ยปวดแข้งปวดขาปวดนู่นปวดนี่ตามตัวนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยอยากจะไปหาหมอสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่ารู้สึก เนี่ยเขาเป็นคนดื้อคนหนึ่งเลยนะ แฟนคุณนะเขาเป็นคนดื้อคนหนึ่งเลย เขาเป็นคนที่แบบว่าเออฉันไม่เป็นไรไม่เป็นไร จนเจ็บหนักจริงๆอะ ถึงจะไปหาหมอ ความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเขาถือว่ามีความสุขมากๆนะ ถือว่ามีความสุขแฮปปี้ไปไหนเที่ยวเล่นปาร์ตี้นะสำหรับคนชาวราศีเมถุน ทุกท่าน มีโชคไหม ในช่วงนี้มีโชคนะคะ มีโชคจากสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็น มีโชค ไม่ว่าจะ หวยรวยเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เล่นแต่พอดีเล่นแต่พอประมาณนะคะ เอาล่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมนี้ ก็อย่างที่แม่หมอได้ทำนายออกไป ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสวัสดีมีชัย มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามานะคะ ขอให้ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท มีความสุขทุกท่าน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ ถ้าถูกใจในคลิปนี้ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ